สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เมืองแน่ล่ะพี่น้อง อันนี้ไม่ใช่นกเรานะคะ นกเขา <laughs> ยังมีมาเล่นอีก นกเขาค่ะ พอดีไอ้แม่ แม่เพิ่นน่ะ เอามาฟักไข่ไว้ ตรงนั้นพี่น้อง ตรงเอ่อยังตรงเสา เสาโรงรถอะค่ะ แล้วบาดนี้ เหลือตัวเดียวแค้นแค้น เพิ่นตกลงมาเป็นฮังเลยตายเบิดเลย นี่เหลือตัวเดียวแขนแขนเอ้ยกำลังมึนตา นี่เบิ่งเนี่ยกำลังกำลังออกขนค่ะทุกคนกำลังออกขนกำลังป่งเบิ่งแหน่เออเพิ่นกำลังมึนตาพร้อมเด้นกเขาค่ะตาฮักตาฮักเบบี้อ่าได้ช่วยชีวิตนะคะ ก็ไม่ไม่อยากเอาออกไปจากตรงนี้กะว่าสิเอาขึ้นไปไว้หม้องเก่าให้แม่เพิ่นมาล่ะแม่เพิ่นได้มากก แม่เพิ่นได้มาเห็นนะคะ หนูโตไวๆนะ อุ้ยมันขี่ <laughs> นกเขาขี่ <laughs> ว้ายตาเลียตอนมันย้านข่อยบ่เฮือนคือเลยขี่หัวนกเขา
โอเค
โอเคค่ะ ขอให้หนูโตไวๆนะ แล้วก็แข็งแรงบิน ไปท่องโลกกว้างนะจ๊ะ